เต่าเอ้ยเต่า เต่ามันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมา มันทำหัวพลุกพลุกโผล่โผล่มันทำหัวพลุกพลุกโผล่โผล่ เต่าเอ้ยเต่า เต่ามันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมา มันทำหัวพลุกพลุกโผล่โผล่มันทำหัวพลุกพลุกโผล่โผล่ เต่าเอ้ยเต่า เต่ามันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมา มันทำหัวพลุกพลุกโผล่โผล่มันทำหัวพลุกพลุกโผล่โผล่ เต่าเอ้ยเต่า เต่ามันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมา มันทำหัวพลุกพลุกโผล่โผล่มันทำหัวพลุกพลุกโผล่โผล่
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูตองนะคะ คุณครูชื่อคุณครูสานิการธีรธราดลค่ะ ก่อนหน้านี้เราได้เคลื่อนไหวเพลงอะไรไปนะคะ เด็กๆ เพลงเต่าใช่ไหมคะไหนเด็กๆ คนไหนเคลื่อนไหวได้บ้างเอ่ยไหนยกมือทักทายคุณครูหน่อยค่ะ โอเค น่ารักมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูนะคะก็จะมีกิจกรรมนะคะ เสริมประสบการณ์นะคะ มาให้เด็กๆนะคะ ได้มีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆด้วยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเข้ากิจกรรมกันนะคะ เดี๋ยวเด็กๆนะคะมาทำกิจกรรมบริหารสมองกันก่อนค่ะ มีชื่อกิจกรรมว่า ศูนย์หนึ่ง นะคะ ให้เด็กๆนะคะนำมือฝั่งซ้ายนะคะทำเป็นหนึ่งนิ้วแบบนี้ค่ะ และนำมือฝั่งขวานะคะทำเป็นวงกลมแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆสลับกันแบบนี้ค่ะปึ๊บ จนจบเพลงเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะ จะร้องเพลงเต่านะคะ ให้เด็กๆทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ มาเด็กๆลุกขึ้นมาเลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูนะคะ จะให้เด็กๆเคลื่อนไหวพร้อมๆกับคุณครูเลยค่ะอ่ะ เด็กๆทำนิ้วหนึ่งนิ้วขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็เป็นกำมืออีกข้างนึงแบบนี้นะคะ เตรียมสลับนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะร้องเพลงแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม เต่า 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 เต่ามันมีสี่ขา สี่ตีนเดินมา มันทำหัวผุบผุบโผโผ มันทำหัวผุบผุบโผโผ เต่า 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 เต่ามันมีสี่ขา สี่ตีนเดินมา มันทำหัวผุบผุบโผโผ มันทำหัวผุบผุบโผโผ เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะไหนคนไหนทำได้แล้วบ้างยกมือทักทายหน่อยค่ะโอเคเก่งมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็มีเกร็ดความรู้นะคะเกี่ยวกับสัตว์น่ารักหน่วยสัตว์น่ารักของเรานะคะวันนี้นะคะคุณครูก็จะมาบอกเกี่ยวกับประเภทของสัตว์ต่างๆค่ะเด็กๆซึ่งประเภทของสัตว์ต่างๆนะคะมีทั้งหมดสี่ประเภทด้วยกันค่ะประเภทที่หนึ่งนะคะเป็นสัตว์บกค่ะอยู่ตรงนี้นะคะเด็กๆประเภทที่สองเป็นสัตว์น้ำอยู่ตรงนี้ค่ะประเภทที่สามเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำอยู่ตรงนี้นะคะและประเภทที่สี่เป็นสัตว์ปีกอยู่ตรงนี้ค่ะเด็กๆอ่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูนะคะก็ได้พาพี่กระต่ายนี่นะคะเป็นพี่กระต่ายของคุณครูนะคะพาพี่กระต่ายนะคะมาให้เกร็ดความรู้กับเด็กๆด้วยนะคะซึ่งวันนี้นะคะสัตว์บกของเรานะคะเดี๋ยวคุณครูนะคะจะไปอธิบายเกี่ยวกับสัตว์บกนะคะว่าเขาอาศัยเป็นอย่างไรและเขารับประทานอะไรเป็นอาหารนะคะเด็กๆเดี๋ยวเรามาเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ เมื่อกี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้ประเภทของสัตว์ไปแล้วใช่ไหมคะซึ่งวันนี้นะคะคุณครูก็จะเพิ่มเกร็ดความรู้อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือ ชนิดที่หนึ่งนะคะก็คือสัตว์บกของเรานั่นเองค่ะซึ่งสัตว์บกนะคะอาศัยอยู่ในระบบนิเวศนะคะในป่าในเขาแบบนี้นะคะเด็กๆและเด็กๆคิดว่าสัตว์บกนะคะ อาศัยอยู่ในที่ใดบ้างคะไหนน้องฟิกลองตอบคุณครูหน่อยครับ อาศัยในป่าใช่ไหมครับในป่าลึกเลยโอ้เก่งมากๆเลยค่ะลักกี้ล่ะคะลักกี้บอกว่าเห็นสัตว์บกเดินอยู่บนพื้นดินค่ะอ่ะ แล้วสัตว์บกนะคะที่เดินอยู่บนพื้นดินได้แก่สัตว์อะไรบ้างคะเด็กๆเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะคะวันนี้คุณครูก็ยกตัวอย่างนะคะสัตว์บกประมาณห้าชนิดนะคะมาให้เด็กๆได้ลองศึกษาดูค่ะชนิดที่หนึ่งนะคะจะเป็นสิงโตค่ะเด็กๆสิงโตนะคะจะเดินบนพื้นดินอยู่อาศัยอยู่ในป่านะคะต่อมาจะเป็นยีราฟ แล้วก็เป็นอะไรอีกนะติ๊กตักติ๊กตักโอปอเป็นอะไรดีคะ สุนัขใช่ไหมคะ น้องดิ้งล่ะคะน้องดิ้งบอกว่าจะเป็นอะไรดีนะสัตว์บกแมวนั่นเองนะคะหนึ่งชนิดอะไรคะเด็กๆมาโอมมาโอมตอบคุณครูหน่อยค่ะ มาโอมบอกว่า เป็นเอ่อเป็นหนู หรือว่าเป็นหมูดีคะอ๋อมาโอมบอกว่าเป็นหมูอ่ะคุณครูให้หมูมาโอมไปเลยนะคะซึ่งนะคะสัตว์ทั้งห้าชนิดนะคะมีสิงโตนะคะสิงโตจะรับประทานอะไรเป็นอาหารคะเด็กๆเนื้อสัตว์นั่นเองค่ะส่วนยีราฟล่ะคะชนิดที่สองยีราฟเป็นรับประทานอะไรเป็นอาหารคะ พืชใช่ไหมคะใบไม้ต่างๆ สุนัขล่ะคะสุนัขรับประทานอะไรเป็นอาหารคะ มีอาหารเม็ดมีเนื้อสัตว์ใช่ไหมคะแมวล่ะคะแมวก็จะเหมือนสุนัขใช่ไหมคะก็จะรับประทานอาหารเม็ดแล้วก็เนื้อสัตว์เหมือนกันแล้วก็หมูรับประทานอะไรเป็นอาหารคะเด็กๆรับประทานหญ้าใช่ไหมคะอ่ารับประทานรำนั่นเองค่ะเด็กๆค่ะสำหรับเกร็ดความรู้ของสัตว์บกนะคะชนิดที่หนึ่งก็คือสัตว์บกใช่ไหมคะเด็กๆเดี๋ยวเหลืออีกสามชนิดนะคะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ในวันต่อๆไปนะคะเดี๋ยวต่อไปนะคะให้เด็กๆนะคะหยิบใบงานเสริมประสบการณ์ขึ้นมาเลยค่ะ ค่ะเด็กๆเด็กๆเตรียมใบงานกันพร้อมแล้วใช่ไหมคะสำหรับวันนี้นะคะใบงานของเรานะคะใบงานเสริมประสบการณ์ในวันจันทร์นั่นเองนะคะก่อนอื่นเลยเด็กๆนะคะเขียนชื่อแล้วก็ชั้นของตนเองแล้วก็สัญลักษณ์ด้วยนะคะอ่ะเด็กๆระบุไปเลยค่ะของคุณครูเป็นเด็กหญิงครูก็เขียนเด็กหญิงคนไหนเป็นเด็กชายเขียนเด็กชายนะครับอ่ะคุณครูเขียนชื่อคุณครูก่อนนะคะเด็กหญิงสนิการ นามสกุลด้วยนะคะธีระธราโดน คุณครูอยู่ชั้นอนุบาลสามทับสองคุณครูก็เขียนเลขสองเพราะว่าเลขสามเขาระบุไว้ให้แล้วแล้วก็สัญลักษณ์ของคุณครูคือออ่างนะคะคุณครูก็เขียนออ่างตัวใหญ่ๆเลยอ่ะให้เด็กๆนะคะมาดูในส่วนของใบงานนะคะว่าเขาจะให้เด็กๆทำอะไรบ้างนะคะอันดับแรกเลยนะคะเขียนตามรอยเส้นปะแล้วระบายแล้วระบายสีภาพนะคะให้สวยงามอ่ะก่อนที่เราจะไประบายสีนะคะเด็กๆเด็กๆมาท่องเพลงลูกสัตว์ของคุณครูก่อนนะคะอ่ะเด็กๆท่องตามคุณครูนะ ลูกเป็ดมันร้องกาบกาบ โอเค ลูกไก่มันร้องเจี๊ยบเจี๊ยบ ลูกหมาเห่าบอกบอกบอก ลูกแมวก็ร้องเมียวเมียว ลูกหมูร้องอูดอูดอูด ลูกกบมันร้องอบอบ ลูกนกร้องจิบจิบจิบ ลูกวัวก็ร้องมอมออ่าเพลงของเราชื่อว่าเพลงลูกสัตว์นะคะก็เราก็ร้องกันไปจบแล้วใช่ไหมคะเด็กๆอ่าในส่วนต่อไปนะคะให้เด็กๆนะคะมาเขียนตามรอยเส้นปะนะคะมีทั้งหมดกี่รูปภาพเอ่ยมีทั้งหมดกี่คำเอ่ยอ่านับพร้อมกับคุณครูนะคะอันนี้คำที่หนึ่งคำที่สองคำที่สามคำที่สี่คำที่ห้าคำที่หกคำที่เจ็ดคำที่แปดคำที่เก้าคำที่สิบคำที่สิบเอ็ดคำที่สิบสองมีทั้งหมดกี่คำคะสิบสองคำใช่ไหมคะอ่ะเรามาดูคำแรกกันเลยนะคะคำแรกอ่านว่าลิงพยัญชนะอะไรบ้างคะลอลิงอ่ะเด็กๆก็เอาดินสอนะคะเขียนตามรอยเส้นปะไปเลยลอลิงสระอีงองูอ่านว่าลิงต่อไปคำที่สองค่ะสุนัขอ่ะเด็กๆอ่านตามคุณครูค่ะสุนัขสุนัขมีพยัญชนะอะไรบ้างคะสอเสืออ่ะเด็กๆเอาดินสอเขียนตามคุณครูได้เลยนะนอหนู อ่ะสระอู ไม้หันอากาศ ขอไข่ อ่านว่าสุนัข ต่อไปคำที่สาม คำว่าแมวอ่ะเด็กๆอ่านคำตามคุณครูค่ะ แมว แมวมีพยัญชนะอะไรบ้างนะ สระแอ อ่ะเด็กๆนำดินสอเขียนเลยค่ะ สระแอ มอม้า วอแหวน อ่านว่าแมว อ่าเก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปคำที่สี่ค่ะเด็กๆ คำที่สี่อ่านว่าหมูค่ะ หมูมีพยัญชนะอะไรบ้างคะ หอหีบ มอม้า สระอู อ่านว่าอะไรคะ อ่านว่าหมู ต่อไปนะคะเด็กๆเป็นคำที่ห้าค่ะ คำที่ห้าอ่านว่าเป็ดนะคะอ่ะเด็กๆมาดูสิคะว่าเขามีสระและพยัญชนะอะไรบ้างคะ สระอันแรกคือสระเออ่ะให้เด็กๆนำดินสอนะคะ เขียนสระเอเลย ต่อไปค่ะพยัญชนะตัวต่อไปปอปลา ต่อไปค่ะ สระข้างบนคือไม้ไต่คูนะคะอ่ะเด็กๆก็เขียนไปเลย ต่อไปพยัญชนะตัวสุดท้ายค่ะ ดอเด็ก เด็กๆพยายามเขียนให้อยู่ในตามเส้นรอยปะนะคะอ่ะคำนี้อ่านว่าเป็ดค่ะอ่ะเด็กๆอ่านตามคุณครูค่ะ เป็ด เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปคำที่หกนะคะ ช้างอ่ะเด็กๆพูดตามคุณครูค่ะ ช้าง มีตัวพยัญชนะอะไรบ้างนะ มีชอช้างใช่ไหมคะ ไม้โท สระอา งองู อ่านว่า ช้าง เก่งมากๆค่ะ ต่อไปคำที่เจ็ดค่ะเด็กๆ คำที่เจ็ดคือคำว่านก อ่ะเด็กๆมาดูสิคะว่า นกนะคะมีพยัญชนะตัวอะไรบ้างคะ มีนอหนู กอไก่ อ่านว่า นก อ่ะเด็กๆอ่านตามคุณครูค่ะ นก เก่งเลย ต่อไปคำที่แปดค่ะเด็กๆ คำที่แปดอ่านว่า กบ อ่ะเด็กๆนำดินสอนะคะ เขียนไปเลยค่ะ พยัญชนะตัวแรกนะคะกอไก่ แล้วก็บอใบไม้ค่ะ อ่านว่า กบ เด็กๆอ่านคำตามคุณครูค่ะ กบ โอเค ต่อไปคำที่เท่าไหร่แล้วนะ ขนุนบอกว่าคำที่เก้าค่ะ คำที่เก้านะคะ อ่านว่า บัว อ่ะ บัวมีพยัญชนะอะไรบ้างคะ มีวอแหวน ไม้หันอากาศ วอแหวน อ่านว่า บัว เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปคำที่สิบค่ะ คำนี้อ่านว่า ไก่นะคะ ไก่มีสระและพยัญชนะอะไรบ้างคะ มีไม้มลาย กอไก่ ไม้เอก อ่านว่า ไก่ เก่งมากๆเลยค่ะ ค่ะคำที่สิบเอ็ดนะคะ เด็กๆ อ่านว่าม้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคำว่าม้ามีพยัญชนะและสระอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกให้เด็กๆนะคะ หยิบดินสอเขียนตามรอยเส้นปะพยัญชนะตัวแรกนะคะ คือมอม้าค่ะ จากนั้นต่อไปจะเป็นสระอะไรนะ สระอาค่ะ และต่อไปจะเป็นไม้โท อ่านว่าม้าค่ะ เด็กๆอ่านเด็กๆอ่านตามคำคุณครูค่ะ ม้า เก่งมากๆค่ะ ต่อไปคำสุดท้ายค่ะเด็กๆ คำนี้อ่านว่าอะไรนะ ภูมิใจบอกว่าแพะครับเก่งมากๆเลยอ่ะแพะเรามาดูกันดีกว่านะคะว่ามีพยัญชนะและสระอะไรบ้าง อันดับแรกเลยเขียนสระแอให้เด็กๆหยิบดินสอนะคะ เขียนสระแอ ต่อไปเป็นตัวอะไรนะ พยัญชนะอะไรนะคะพอพาน แล้วก็อันสุดท้ายเป็นสระอะไรคะสระอะเด็กๆเขียนไปเลยอ่าเสร็จแล้วนะคะ เขียนตามรอยเส้นปะของเรานะคะ และในขั้นตอนที่สองนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ระบายสีรูปภาพนะคะ ทั้งหมด สิบสอง รูปภาพนะ ตกแต่งให้สวยงามโดยใช้สีไม้นะคะ เด็กๆอ่ะเดี๋ยวคุณครูให้ดูตัวอย่างนะคะ อันนี้ค่ะตัวอย่างของคุณครู เด็กๆเห็นหรือเปล่าคะอ่าถ้าเด็กๆเห็นแล้วนะคะ ตกแต่งตามใจชอบตามจินตนาการของตนเองได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับใบงานเสริมประสบการณ์นะคะ เด็กๆก็ได้ทำเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะสำหรับวันนี้นะคะ กิจกรรมของเรานะคะ เกี่ยวกับประเภทที่หนึ่งประเภทของสัตว์ก็คือสัตว์อะไรนะคะ สัตว์บกใช่ไหมคะอ่าเด็กๆก็ได้เรียนรู้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เรามาเรียนรู้ในสัตว์ประเภทที่สองนะคะ ว่าจะเป็นอะไรนะคะ เดี๋ยวมาติดตามชมนะคะ เด็กๆ ก่อนจะจากกันไปนะคะ คุณครูก็อยากให้เด็กๆนะคะ ดูแลตัวเองนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะเด็กๆนะคะ อย่าออกไปสถานที่สาธารณะบ่อยๆนะคะ เพื่อเป็นการป้องกันไวรัสโคโรนาของเราในปัจจุบันนะคะ เด็กๆ ดูแลตัวเองนะคะ ไว้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ เด็กๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ